คนละแชร์นะคะ ทุกคนรัฐบาลไทยเลขธูปนะคะ ขอคนละแชร์นะคะ รัฐบาลไทยเลขธูปนะคะ ทุกคนขอคนละหนึ่งแชร์ขอก่อนนะคะ ใครรอเลขธูปรัฐบาลไทยนะคะ เนสกาแฟแม่นรินขอคนละแชร์ก่อนค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ
ต้องจุดตรงนี้
ใครรอนะคะ ทุกคนจ๋าเม้นธงชาติไทยให้หน่อยเร็ว เม้นธงชาติไทยสวยๆเลขธูปนะคะ เนสกาแฟแม่นรินนะคะ ทุกคนจ๋าเม้นธงชาติไทยมาเลยนะคะ พิมพ์ธงชาติไทยเม้นเข้ามาขอคนละแชร์เดียว ขอคนละหนึ่งแชร์ปังๆต่อนะคะ สัญญากันแล้วนะคะว่าถ้าแตกราวพัฒนา พูดในไลฟ์สดนะคะ เมื่อช่วงหัวค่ำนี้นะคะ พูดในไลฟ์สดเมื่อช่วงหัวค่ำนี้นะคะ สี่หนึ่งสี่เก่ามาอีหลีพี่น้อง
ปังว่าไหว
ปังบ่ไหวคนข้างๆเป็นเศรษฐีแล้วเศรษฐีอีก เศรษฐีบ่ตัวเล็กแล้วเด้อคนข้างๆนี่บ่แม่นเศรษฐีตัวเล็กจ้า บอกเลย บอกเลยจุก
จ้า
เจ้าจุกแห้ง เจ้าจุกแห้ง เจ้าจุกปังปัง
มันเจ้านี้เหรอวะ
มาเด้อ คนละแชร์เด้อพี่น้องเด้อ คนละแชร์เด้อจ้าเด้อ คนละหนึ่งแชร์นะคะ ทุกคนจ๋า คนละหนึ่งแชร์เลขธูปรัฐบาลไทย
กำลังจุดแล้วพี่น้องตอนนี้
ควันนี่บ่แม่นควันหยังบ่แม่นไฟไหม้เด้อ ควันธูป ควันธูปนะคะ ทุกคน ควันธูปนะคะ เม้นธงชาติไทยมา ใครรอเม้นธงชาติไทยรัวๆ ปล่อยในไลฟ์สดเลยนะคะ
ฮะเหรอ
ทุกคนจ๋า ปล่อยในไลฟ์สดนะคะ ไม่มากพิธีไม่ต้องเข้าห้อง ปล่อยในไลฟ์สดเท่านั้น
ใช่ ฝากแชร์ด้วยค่ะ
แค่คนละแชร์เดียว แค่คนละแชร์เดียวเท่านั้นค่ะ แชร์ไม่ต้องเยอะ ใครยังไม่กดติดตามเพจให้กดติดตามเพจ พร้อมกดติดดาวเพจแม่นรินเนสกาแฟแปดแปดแปดไว้ด้วยนะคะ ให้กดติดตามเพจแม่นรินเนสกาแฟแปดแปดแปดไว้ด้วยนะคะ ความปังแนวทางฟรีทุกวันน้องเนสก็ไม่เคยเก็บค่าแนวทาง แม่นรินก็ไม่เคยเก็บค่าแนวทางนะจ๊ะทุกคนค่ะ แนวทางฟรีเพราะฉะนั้นแล้วคนละแชร์เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดบารมีให้ตัวเอง
นี่จะให้ตั้งไว้ตรงนี้หรือตั้งไว้ตรงนู้น
เปิดทรัพย์เปิดโชคเปิดบารมีให้ตัวเองเอาตรงนี้ค่ะจะได้ขังไหม มันมีควันควันอ่ะ
ควันเต็มหน้าแล้วเด็กๆนะ
มันมีควันควันจะได้รู้ว่าเออเราจุดจริง
เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะคะ
คนละแชร์นะคะ สวัสดี สี่พัน คนดูตรงนี้ค่ะ สวัสดี สี่พัน คนดูราวพัฒนานะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ บนล่าง แต่น้องเนสกาแฟได้เลขชุดสี่ตัว
แต่ละคนสิบ่มายืมเงินบ่เนาะ
น้องเนสกาแฟได้เลขชุดสี่ตัวเพราะใครดูในไลฟ์สดคือปัง ไม่มีเลขอื่นที่พูดออกจากปาก ถ้าใครดูไลฟ์สดจะได้ยินแค่ สี่หนึ่งสี่เก้าจ้ะพี่จ๋า จะได้ยินแค่ สี่หนึ่งสี่เก้า ชอบเก้าทั้งคู่มาปังปังใครรูดเก้าแค่รูดยังรวย แค่รูดยังรวยจ้ะ แค่รูดยังรวยเลยค่ะพี่ขา แค่รูดก็รวยแล้ว ห้าพันสองร้อย คนดูแล้ว ทุกคนขาแชร์วนไปขอคนละแชร์เท่านั้นค่ะ ขอคนละหนึ่งแชร์เท่านั้น ควันนี้คือควันธูปนะคะ ควันธูปจุดสดๆให้เห็น เม้นธงชาติไทยมาเลยค่ะ
สาธุนะแม่
นะแม่เนี่ย
อุ้ยถือหอดสี่ตัว
ฟาดเลย ฟาด ฟาดไม่ต้องรอ ฟาดไม่ต้องรอทุกคนจ๋าแล้ว แตกจริง เข้าจริงไม่จกตา
เออ
ให้ก่อนหวยออก ย้ำนิดนึง ก่อนหวยออก นี่รัฐบาลไทยไผยันเพนขอคนละแชร์เดียว แนวทางฟรีคนละแชร์เดียว เน็ตไหวบ่ เน็ตไหวบ่ควันเขา
ได้ค่ะ
เอาไปไว้นู่นหน่อยไหม
ไว้ตรงนี้แหละค่ะ
กันพัดปันเข่าพัด
ใครแชร์เออใครแชร์ไลฟ์นี้ขอให้ถูกสามตัวตรงรัฐบาลไทยสาธุค่ะ
สาธุ เป็นยังสิเป็นไปบ่ได้
แค่แชร์อันนี้เราให้เป็นแนวทางเนาะอู้เหล็กแหลกงามแฮง
แชร์ค่ะ คนละแชร์งามๆค่ะทุกคน
รัฐบาลต้องล็อกเขาแม่น้ำเนตรแม่นรินแม่นบ่
ลา ทุกคนจ๋า
คาสิล็อกอีหลีกับล็อกใส่โหลด
ฝากสองคนแม่ลูกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะเด้อ
<laughs>
อย่าถิ่มอย่าควางกันหลายเบอร์หันกับหัวใจสิไว้แล้วรุ่นเล่าพัฒนากันสิ
ปังอีหลี
โอ้
อุ้ยขนลุกเลยเพิ่นว่ะเนตก็ว่าจังได๋กับเขาแน่ๆเลย
อืม คนจุดแบบกำลังจุดจริงๆจ้ะ
เนี่ย
กำลังจุดจุดให้สดสด จุดให้สดสดเหมือนลาวพัฒนาเมื่อกี้นี้เลย
เอาแบบสดๆเลย บ่คิดบ่คิดเลยถ้าถ้าเขาอีหลีนี่เฮา
เก่าพันเก่าลอยคนดูเขาอีลีนี่โอ้
หนึ่งหมื่นคนสวัสดีค่ะ ใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะรอดูไปพร้อมกันใครที่แชร์เน็ตขอให้ถูก รางวัลที่หนึ่งไปเลยงวดนี้
ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามติดดาวเพจแม่นรินเนสกาแฟแปดแปดแปดไว้ด้วย
อยู่ด้วยกันทีไรหนูบอกเลย
มีแนวทางทุกวัน
รู้เรื่อง
สายหุ่นสายหยังกับม้าแม่สิว่างให้มา
แปดงี้หรออุ้ย
อะไรก็ได้
อุ้ยธูปแตกด้วยนะ
อุ้ยเขาว่าถ้าธูปแตกคือแตกนะ จริงถ้าธูปแตกคือเข้านะมีคนสอนใครสอนวะ ธูปแตกคือแตก ไฟหรือปุ้มวะ คนละแชร์จ้าพี่จ๋าเลขธูปรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนะคะตัวสุดท้ายแล้วค่ะ
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายกำลังจะมาแล้วค่ะทุกคน
ถูกไก่เบิร์ดแล้วถูกแทงไงผด
แข่งใหญ่อีหลีแต่ปังนะ
ถูกแทงไง แต่ปังมากจ้ะ
ปังแบบปัง
ปังไม่ไหว่
ปริเย
แต่ก็ปังไหวอยู
ได้นะรอได้
่ ได้
แม่เราจะจับยังไงดี โน
เราเราต้องเอาเราเราต้องเอากล้องมาไหม
เอาอันนี้ไปไปทางหลังเอาใช่ต้องไปกล้องข้างหลัง เบาๆเด้อมันร้อนนะ อย่าซนเด้ออย่าซนเด้อ ไปจ้ะ
มา ไปจ้ะ
นี่เห็นเป็นเลขอะไรเอียงมาฟังนี่หน่อยนึง เนี่ยเน็ตเห็นเป็นเป็น มันเห็นเป็นสองเลขอะข้างล่างอะทุกคน
เห็นเป็นอะไรทุกคนจ๋าเห็นเป็นอะไรคะ ลงอีก มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อ่ะโอเค มา เห็นเป็นอะไรคะพี่จ๋า
กดดันมากจากทุกคน
เห็นเป็นอะไรคะทุกคน เห็นเป็นอะไรเห็นเป็นอะไร
ส่งเขาในกลุ่มเลยเนี่ย
เห็นเป็นอะไรคะ เห็นเป็นอะไรจ๊ะ
น้องคนที่ส่งเขาเจ้าจังใดวะ
ไล่ดิ
ไลน์นี่เขาบ่มี
นับถอยหลังแล้วนะ
ในเฟซในเฟซส่งในเฟซ
มันจอดทูบได้ไม่นานนะจ๊ะพี่จ๋าห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์ ประสันเพจเท่าสิบปิวแปะเนียเท่า
เออมันสบิน ทุกคน ขอให้ฟังๆนะคะรัฐบาลไทยเราก็จะกลับมากรี๊ดอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไปแล้วนะคะทุกคนจ๋า ฝันดีแล้ววันเนี้ย ฝันดีแล้วสิบอกว่าเบิ้งโตสุดท้ายเบิ้งเป็นอันนี้ก็ได้
อืม
เบิ้งเป็นอันนี้ก็ได้
แมน
ถ้าเบิ้งภาพชัดๆสิเบิ้งเป็นอันนี้ก็ได้หรือว่าสิเบิ้งเป็นอันนี้ก็ได้โตสุดท้ายบ่อัน
อืม
บอกซ้ำนี่ว่าบ่อันสิเบิ้งเป็นอันนี้ก็ได้หรือว่าเบิ้งเป็นอันนี้ก็ได้
กันไว้ก็ดีเนาะ
บ่อัน กันไว้
ใช่
กันไว้
ขอให้ปังๆรัฐบาลไทยกันทุกคนนะคะมืออื่นนี่แห้งสิถือห้าน้อยคักกว่านี้
สุด ดีใจที่แบบว่าไม่อั้นจัด
ไปค่ะทุกคนไปก่อนเด้อบัดนี้
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามเพจด้วยนะฝากติดตามเพจอ่า
ฝากติดตามเพจแม่นรินเนสกาแฟแปดแปดแปดแนวทางฟรีนะคะมีทุกแนวทางนะคะทุกคนจ๋ากดติดตามกดติดดาวไว้เลยนะคะฝันดีค่ะฝันดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ